นี่แหละครับ สาเหตุหนึ่งที่ ทำให้น้ำ เข้าไปอยู่ในหม้อกรองได้นะครับ ท่อไอดีตรงนี้มันหลวมนะครับ หรือผ่านการใช้งานมาแล้วมันเกิดการหดตัวยุบตัว เกิดการสั่นสะเทือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือมันหลวมแบบนี้ เห็นไหมครับ ทำให้เศษฝุ่นเศษทรายทำให้ น้ำ เข้ามาได้ในหม้อกรองนะครับ ดูนะครับ มันทะลักเข้ามา ตัวนี้ต้องแก้ไขนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยน โค้งหม้อกรองยังไม่เปลี่ยนท่อยางเนี่ย อย่างน้อยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนด้วยการอัดกาวนะครับ อัดกาวไปให้ลูกค้านะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไม่ให้เศษฝุ่นเข้าไปนะครับ ส่งผลกับความ ทนทานของเครื่องด้วยนะครับ ลูกแหวนบ่าวาล์ว พอฝุ่นเข้าไปเนี่ย ไม่ต่างจากกากเพชรดีๆเนี่ยเองนะครับ หลวมจัดนะครับ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดนะครับ